สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าก้อยก็ ขึ้นเขาหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ หลังบ้านที่ป้าก้อยเคยขึ้นนะคะ เอ๊ะนี่ไม่สงสัยตัว ตัวมูดมันมากินแน่ๆเลยเนี่ยมันหักกงหักกิ่งเนี่ย ดูสิคะเพื่อนๆ วันนั้นยังมีเอ่อลูกย้อยเต็มเลยนี่สงสัยตัวมูดมันมากินแน่ๆเลย มันอยู่หลังบ้านป้าก้อยนี่เองค่ะ เนี่ยเดี๋ยวป้าก้อยก็ขึ้นเขาตรงนี้นะคะเนี่ย เดินขึ้นไปเรื่อยๆนี่ค่ะ วันนี้ก็เดินคนเดียวแล้วค่ะ วันนี้วาเขาก็กลับไปแล้ว ป้าก้อยก็ขึ้นเขาคนเดียวเหมือนเดิมหลังบ้าน ชวนน้องตรีน้องตรีก็วันนี้วันเสาร์ลูกไม่ได้ไปโรงเรียน ก็พากันขึ้นมาหากันไม่ไหว นะคะ หลังจากเดินขึ้นมาเนินนี่ก็หอบ เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เดินขึ้นมาเอ่อตอนนี้ก็เป็นเวลา อีกอีกสิบนาทีบ่ายสองอะค่ะ เราก็มีเวลาสักสองสามชั่วโมงอะ เดี๋ยวก็พอสักสี่โมงเขาก็จะยิงปืน ซ้อมปืนกันตรงข้างหลังอะเสียงเมื่อวานนี่น่ากลัวมาก แล้วก็รีบก็กลัวก็กลัว แต่อยากเก็บเห็ดก็อยากเก็บ แต่ว่ามันก็คนละโซนกันนะคะ เอาอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ป้าก้อยจะได้เห็ดอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ เราก็มาตรงป่าเดิมนี่แหละค่ะ เริ่มขึ้นจากป่าเดิมนี่เลย นี่ค่ะ พอป้าก้อยมาตรงทางปุ๊บ ป้าก้อยก็เจอสามดอกเรียงรายเลยค่ะดู ยังมีผึ้งหวานให้เราเก็บอีกป่านี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ยังมีให้เราเก็บอีก นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็หมานกันแล้ววันนี้เจอปุ๊บก็สามดอกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ ว่าขาเขาจะโอเคไหม โอ้โหหมานจริงๆค่ะ โอ้โหยังอ้อๆอยู่เลยค่ะเปาะๆเลย เสียงดังกรุบกรุบ กรุบกรุบโอ้อันนี้รู้สึกจะ รู้สึกจะนุ่มๆนิดนึง เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คดู นี่ค่ะนี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ยหน้าบานอยู่โอ้ยข้างบนข้างบนนั่นก็มีอีกนะคะน่ะ โอ้โหแต่มีอีก โอ้โหสี่ห้าต้นนะคะ สี่ห้าดอก ตรงนี้ก็ห้าดอกเลยมั้งคะเนี่ย อืม เพื่อนๆคะ แต่อันตรงนี้เนี่ยโอ้โหป้าก้อยสุดเสียดายเลยค่ะดูสิเขาใหญ่มากเลยแล้วเขาอยู่ติดกับ เห็ดไอ้นี่เลยอ่ะ เขาอยู่ติดกับเห็ดไอ้นี่เลยอ่ะเราไม่ไหวอ่ะเราไปดีกว่า นี่ค่ะอย่างสวยเลยสุดเสียดายค่ะ เราไปข้างหน้าดีกว่าเนาะ เราก็มีเห็ดกินเยอะแยะเราไม่ต้องไปเอาเห็ดใกล้ต้องเห็ดเบื่อ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็เดินไต่ขึ้นไปข้างบนนี่เลยค่ะเพื่อนๆดู ดูทางที่ป้าก้อยจะเดิน เราไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะเจอนี่อีกดอกนึงค่ะเพื่อนๆ อ้าว ได้บ่เนาะโอ้นิ่มแล้วค่ะ ปิดไว้ไว้ได้เข้าตรงนี้แต่ว่า ป้าก้อยเห็นตรงนู้นดอกหนึ่งอ้อนต้นเลยค่ะ ก็จะพาเดินขึ้นไป มันจะไหวไหมคะนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะสองดอกเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆสองดอกเลยค่ะนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดา มาเมื่อไหร่ก็เจอ แวะเมื่อไหร่ก็แวะมาเจอเหมือนอุ้ยวันนี้ก็ดอกหนึ่ง เอาเก็บกันเลยเพื่อนๆทางมันชันค่ะ นี่เดี๋ยวเราค่อยไปตัดขาทีเดียว เฉพาะจุดนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ดอกหนึ่ง โอ้โหงามค่ะ ขาตรงเนี้ยขาเขาแข็งดีจังเลย นี่ค่ะสองดอก ไปตรงนู้นอีก ไปตรงนู้นกันเลยค่ะ หัวโผล่มาแล้วเห็นไหมคะน่ะ จุดนี้มาเมื่อไหร่ก็เจอ มาเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้น เพื่อนๆโอ้โห โผล่มาสวยงามเลย เดี๋ยวเราค่อยตัดค่อยตัดที่หลัง นี่ไงคะโอ้โหนอนเรียงราย ใครจะกล้า เพื่อนๆเห็นไหมคะโผล่อ้นต้นเลยค่ะ นี่เก็บกันเลยค่ะ อู้ตายละโอ้ยเข้าไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆเขาอยู่ตรงนี้เหรอ แหมเสียดายจัง ขึ้นมากันนี่ก็หอบแล้วค่ะ ไปเราไปดูกันตรงนู้นกันต่อค่ะมุมนู้นมุมซ้ายมือ เพื่อนๆดูสิคะเห็ดดินนะหลายหลาย โอ้โหนู่นนะเป็นทางเลยค่ะ โอ้โหเป็นทางนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆหลายคัก นู่นอีกดอกนะ อู้ยตรงนู้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเราเก็บกันดีกว่า เก็บกันเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งนี่ โอ้โห สวยสวย งามแท้เลยล่ะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้โหงามดูสิขาอวบขาวเลยอ่ะ โอ้โห รู้สึกเต็มเลย อีกดอกนะ นี่ต้องขุดมาค่ะเนี่ยต้องขุด โอ้โหสวยค่ะเพื่อนๆโอ้ย สวยคักสวยคักสวยคัก สวยอีหลี นี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ นี่ เก็บตรงนี้เป็นทางเลย โอ้โหดูสิขาเนี่ย ขาน่ากินจัง เราเก็บตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะโอ้โห ดูตะกร้าป้าก้อยสิมายังไม่ทันจะอะไรเลย จะเต็มอีกแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหขาขาวโจ๊ะเลย อันนี้อันนี้ขายวบไปละ จะมี จะมีขาอีนี่อีกค่ะ โอ้อันนี้หนอนกิน ต้องนิ่มๆไอ้ต้องตุมๆหน่อยโอ้โหไม่ทันน้องหนอนละ เออมันเป็นแมงอะค่ะ เดี๋ยวไปทางบนหน่อยดีกว่า ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวป้าก้อยจะไต่ไปทางนี้ค่ะเนี่ย หรือป้าก้อยจะถลายลงทางนี้ก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยไปดูกันก่อน โอเคค่ะไปเลยเพื่อนๆโดอยู่เลยเนี่ย โอ้โห โดอย่างสวยงามค่ะ โอ้งามงามไป โอ้เพื่อนๆดูสิคะ ดูความงามของเห็ดพิษ โอ้โหทำไมมันขึ้น โอ้โหทำไมมันขึ้นเรียงรายขนาดนี้เนาะ นี่นะคะเห็ดพิษนี่นะคะ ขึ้นเรียงรายน่ากลัว ให้ดูกันว่าเห็ดพิษเนี่ยมันน่ากลัว ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจุดนี้มาเมื่อไหร่ก็เจอค่ะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ แข็งปึ๊กเลย นี่สองดอกค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ยดอกงามงาม สองดอกเลย แล้วเพิ่งจะมาเมื่อวันสองสามวันที่แล้วเนี่ยนะมันก็ยังมี หรือตาเรามันมองไม่เห็นเหรอ อือหือ เดี๋ยวเราจะตัดไปตัดขากันตรงไหนดีนะเดี๋ยว ไปตรงทางตรงนู้นดีกว่าไปเพื่อนๆไปต่อเรา โอ้โห เดินขึ้นไปข้างบนนู้นเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม นู่นนะคะ เนี่ยป้าขึ้นมาจากเนี้ยค่ะชันไหมคะ ตะกายขึ้นมา เนี่ยลงไปนู่นนะ ทางเดิน อันนี้ป้าก็มาเขาหลังบ้านเลยนะคะเนี่ยวันนี้ แต่แบบมาแบบ ใช้เวลาไม่นาน โอ้ลองไปดูข้างบน จริงๆเรามีจุดหนังไก่ที่เราทิ้งไว้เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ไม่รู้มันโตหรือยัง ออกออกหรือเข้าดี เดี๋ยวเราไปโซนนี้ดีกว่าค่ะเพื่อนๆ โอเคเราไปกันค่ะ นี่ให้ดูป่านะคะ มีบางคนเขาบอกว่าให้ดูวิวบ้าง ไม่ใช่ให้ดูแต่เห็ดแต่เห็ดแต่เห็ดเขาบอกอย่างนั้น ป้าก็ให้ดู ป้าก็ให้ดูวิวบ้างนะคะ โอ้ย นี่ค่ะไปต่อค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดอกเบลอเลย โอ้ยเก็บสิคะ โอ้โหยังแข็งปึ๊กอยู่เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ มันขึ้นใหม่หรือว่า เรามาคราวที่แล้วเรามองไม่เห็นเนาะ ไปไปไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะแล้วก็มาตัดขาเห็ดกันเพื่อนๆโอ้ได้ก็ประมาณสิบกว่าดอกแล้วค่ะ ป้าไม่อยากเอาดินกลับไปบ้าน โอ้โหไอ้วามันเอาดินกลับไปบ้านนะเป็นถุงเลยอะ่ะ บอกว่าเอ้าทำไมไม่ตัดขาในป่า บอกน้องตีไม่บอกให้ตัดอีกนั่นโทษน้องตีอีก ป้าต้องเอาใส่ถุง ป้าต้องเอาใส่ถุงต่างหากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทับเห็ดเหลืองอะค่ะ ป้าไม่อยากให้เห็ดเหลืองเละ แต่วันนี้ก็เพิ่งเจอเห็ดเหลืองอยู่ไม่กี่ดอกเองค่ะ ป้าก็อยากจะไปหาเห็ดเหลืองอยากจะไป ให้เพื่อนๆได้ดูเห็ดเหลืองกัน แต่มาเจอผึ้งหวานแล้วก็ต้อง เอาผึ้งหวานก่อน แล้วค่อยไป เราเพิ่งไปเราเราค่อยไปหาเห็ดเหลือง เมื่อวานนี้ป้าได้มาเห็ดผึ้งหวานป้าก็ ทำแห้งหมดเลยค่ะ ตากแต่เห็ดหนังไก่ป้าก็ เอา เอาต้มสุกอะค่ะแล้วเดี๋ยวแพ็คใส่ช่องฟิตไว้ เพราะว่าเมื่อวานนี้กลับไปบ้านนะคะ คุณสามีก็ทำสเต็กค่ะแล้วเขาก็ เราก็ผัดเอ่อ ผัดเห็ดผัดผัดเห็ดผึ้งหวานเนี่ยค่ะ แล้วก็ผสมหนังไก่ไปหน่อยนึง ใส่พริกไทยผัดเนยอะค่ะ โอ้โหกินกับสเต็กอร่อยมากเลยเขาหวานแบบ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเลยแค่ใส่เกลือพริกไทยแค่นั้นเอง อร่อยมากค่ะแล้วก็คุณสามีเขาก็ เอาเห็ดไปใส่ในที่เขาทำน้ำซอสสเต็กนะคะ อืมแล้วเราก็เลยเอาเห็ด เอาเห็ดหนังไก่อะค่ะ ให้เขาไปใส่โอ้โห หอมอะ อร่อยอะ แล้วมันเข้ากับสเต็กมากเลยนะ ไอ้ไอ้ผัดเห็ดพริกไทยเนี่ย เอาเป็นแบบเครื่องเคียงที่กินกับสเต็กงั้นนะโอ้โห นี่ค่ะโอ้โหดอกใหญ่เวอร์ วันนั้นนะถ้ามาเอาตั้งแต่วันนั้นก็คงจะได้โอ้โหดอกแบบสมบูรณ์สวยงามแต่เราขึ้นไม่ไหวไงคะ เดินผ่านแล้วก็ขึ้นไม่ไหวบอกไปก่อนอะ ได้บ่เนาะอันเนี้ย อืม ได้อยู่ อืมมันน่าจะได้นะ มันก็แข็งแข็ง แข็งก็นุ่มๆยังไงก็ไม่รู้อะเราจะเอาดีไหมอะ ถ้าเอาไปตากก็จะได้อยู่ อืม ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆได้อยู่ได้อยู่นี่ค่ะ มันก็ยังมีให้เราเก็บอยู่นะเนี่ยไอ้ผึ้งหวานเนี่ยป่าเนี้ย แต่ป่าที่วาพาไปนะโอ้โหแบบ เดินไม่อยากออกเลย เพลินจังเลยอ่ะแล้วป่าเขาก็ไม่รกมาก แล้วก็ไม่ต้องขึ้นเขาดีแท้เลย อะไรที่เดินขึ้นเขาเนี่ยโอ้โหมันไม่ไหวนะ แต่เราก็ต้องขึ้นอ่ะ เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเขาจะเขาจะยิงสัตว์แล้วเราเขาก็ไม่ให้เราเข้าป่าละ เราก็โอ้โห ทำอะไรดีนะคราวนี้ ป่าก็ไม่ให้เข้าเนี่ย มันเล่นไม่ให้เราเข้าป่าเนี่ยเราจะ อึดอัดแย่เลย เขาจะยิงสัตว์กันโอ้ น่าสงสาร แต่เขาบอกว่าถ้าไม่ยิงมันก็เยอะเกิน เหมือนเขาแบบควบคุม ไม่ให้มันเยอะไม่งั้นมันออกไปเพ่นพ่าน เวลาขับรถมันก็ออกไปใส่รถเขาอย่างเงี้ย อันนี้ก็คงจะได้แต่ขาแล้วค่ะ โอ้ขาเขาอ่อนเจาะเลย มันเจอนางทากกินแต่ว่ามันไม่มีหนอนนะคะดีจังเลย โอเคเราไปต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ นี่เราเจอหนังไก่ค่ะแต่โอ้โหแต่มันอยู่ในกองไม้นู่นเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราใจเย็นๆรื้อไม้มันแล้วก็นี่ มาถึงข้างล่างนี่เลยนะคะนี่ ก็ไปช้าๆค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะมันกำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาเก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆไปเก็บตัวนี้ก่อนกองไม้ก่อนดีกว่า ดูซิมันจะเก็บด้วยความลำบากขนาดไหนเนาะ ก้มมาค่ะ นี่ โอ้โห สวยค่ะ อันนี้นะคะ ไม้ก็มาขึ้นในกองไม้เนาะ ถ้าไม่ขึ้นในนี้มันก็คงไม่สวยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องโดนอะไรเหยียบ อือหือ สวยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายรูปสักหน่อยก็จะดีนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็มาตัดขาเห็ดกันเพื่อน โอ้ได้ก็ประมาณสิบกว่าดอกแล้วค่ะ ป้าไม่อยากเอาดินกลับไปบ้าน โอ้โหไอ้วามันเอาดินกลับไปบ้านนะเป็นถุงเลยอ่ะ บอกก็เอาทำไมไม่ตัดขาในป่า บอกน้องตีไม่บอกให้ตัดอีกนั่นโทษน้องตีอีก ป้าต้องเอาใส่ถุง ป้าต้องเอาใส่ถุงต่างหากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทับเห็ดเหลืองอะค่ะ ป้าไม่อยากให้เห็ดเหลืองเละ แต่วันนี้ก็เพิ่งเจอเห็ดเหลืองอยู่ไม่กี่ดอกเองค่ะ ป้าก็อยากจะไปหาเห็ดเหลืองอยากจะไป ให้เพื่อนๆได้ดูเห็ดเหลืองกัน แต่มาเจอผึ้งหวานแล้วก็ต้อง เอาผึ้งหวานก่อน แล้วค่อยไป เราเพิ่งไปเราเราค่อยไปหาเห็ดเหลือง เมื่อวานนี้ป้าได้มาเห็ดผึ้งหวานป้าก็ ทำแห้งหมดเลยค่ะ ตากแต่เห็ดหนังไก่ป้าก็ เอา เอาต้มสุกอะค่ะแล้วเดี๋ยวแพ็คใส่ช่องฟิตไว้ เพราะว่าเมื่อวานนี้กลับไปบ้านนะคะ คุณสามีก็ทำสเต็กค่ะแล้วเขาก็ เราก็ผัดเอ่อ ผัดเห็ดผัดผัดเห็ดผึ้งหวานเนี่ยค่ะ แล้วก็ผสมหนังไก่ไปหน่อยนึง ใส่พริกไทยผัดเนยอะค่ะ โอ้โหกินกับสเต็กอร่อยมากเลยเขาหวานแบบ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเลยแค่ใส่เกลือพริกไทยแค่นั้นเอง อร่อยมากค่ะแล้วก็คุณสามีเขาก็ เอาเห็ดไปใส่ในที่เขาทำน้ำซอสสเต็กนะคะ อืมแล้วเราก็เลยเอาเห็ด เอาเห็ดหนังไก่อะค่ะ ให้เขาไปใส่โอ้โห หอมอะ อร่อยอะ แล้วมันเข้ากับสเต็กมากเลยนะ ไอ้ไอ้ผัดเห็ดพริกไทยเนี่ย เอาเป็นแบบเครื่องเคียงที่กินกับสเต็กงั้นนะโอ้โห นี่ค่ะโอ้โหดอกใหญ่เวอร์อะ วันนั้นนะถ้ามาเอาตั้งแต่วันนั้นก็คงจะได้โอ้โหดอกแบบสมบูรณ์สวยงามแต่เราขึ้นไม่ไหวไงคะ เดินผ่านแล้วก็ขึ้นไม่ไหวบอกไปก่อนอะ ได้บ่เนาะอันเนี้ย อืม ได้อยู่ อืมมันน่าจะได้นะ มันก็แข็งแข็ง แข็งก็นุ่มๆยังไงก็ไม่รู้อะเราจะเอาดีไหมอะ ถ้าเอาไปตากก็จะได้อยู่อะ อืม ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ ได้อยู่ได้อยู่นี่ค่ะ มันก็ยังมีให้เราเก็บอยู่นะเนี่ยไอ้ผึ้งหวานเนี่ยป่าเนี้ย แต่ป่าที่วาพาไปนะโอ้โหแบบ เดินไม่อยากออกเลย เพลินจังเลยอ่ะแล้วป่าเขาก็ไม่รกมาก แล้วก็ไม่ต้องขึ้นเขาดีแท้เลย อะไรที่เดินขึ้นเขาเนี่ยโอ้โหมันไม่ไหวนะ แต่เราก็ต้องขึ้นอ่ะ เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเขาจะเขาจะยิงสัตว์แล้วเราเขาก็ไม่ให้เราเข้าป่าละ เราก็โอ้โห ทำอะไรดีนะคราวนี้ ป่าก็ไม่ให้เข้าเนี่ย มันเล่นไม่ให้เราเข้าป่าเนี่ยเราจะ อึดอัดแย่เลย เขาจะยิงสัตว์กันโอ้ น่าสงสาร แต่เขาบอกว่าถ้าไม่ยิงมันก็เยอะเกิน เหมือนเขาแบบควบคุม ไม่ให้มันเยอะไม่งั้นมันออกไปเพ่นพ่าน เวลาขับรถมันก็ออกไปใส่รถเขาอย่างเงี้ย อันนี้ก็คงจะได้แต่ขาแล้วค่ะ โอ้ขาเขาอ่อนเจาะเลย มันเจอนางทากกินแต่ว่ามันไม่มีหนอนนะคะดีจังเลย โอเคเราไปต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ